And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นโพสต์นี้น่าจะเห็นภาพนี้แล้วก็อาจจะทราบแล้วว่าคำเฉลยคืออะไรครับวันนี้ทาง eFootball Official อย่างเป็นทางการนะครับผมได้มีการเปยภาพตำนานใหม่ตามธรรมเนียมถ้าเกิดมีตำนานใหม่ออกมาในวันนี้นะครับก็จะมีการเปยคำใบ้ออกมาให้เราได้ทายกันเล่นๆในช่วงเช้านะครับเปยออกมาช่วงประมาณ9โมงกว่าๆนะครับผมแต่ผมก็พยายามงมอยู่พักหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าใครที่รู้คำตอบแล้วนะครับคุณอาจจะไม่สนุกกับมันก็ได้นะครับผมยังไม่รู้คำตอบนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเล่นสดๆดูนะครับดูซิว่าผมจะหาคำตอบเจอหรือเปล่านะครับผมเกี่ยวกับตำนานใหม่วันนี้นะครับ 1. พยายามอย่าดูคอมเมนต์ดูเฉลยคนอื่นนะครับผมเดี๋ยวจะไม่สนุก 2. พยายามอย่าใช้ AI ช่วยนะครับใช้ความคิดเราเองนะครับผมมันจะสนุกกว่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะผมจะได้คำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าก่อนอื่นแปลก่อนละกันอันนี้ต้องขอช่วยนิดนึงนะเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับวันนี้จะมีตำนานใหม่อีก2คนปรากฏตัวพวกเขาคือใครเติม8ข้อความใบ้ให้ครบแล้วชื่อนักเตะจะปรากฏขึ้นในช่องสีเขียวก็คือช่องนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไล่ดูกันดีกว่านะครับผมไปช้าๆเอาชัวร์ๆดูเหมือนจะยากนะแต่ว่าไม่น่ายากนะครับเราอาจจะดูที่ช่องเขียวทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ว่า I A R R อ่ะสองคนนะสองคนนะแนวตั้งแนวนอนนะแต่เพื่อให้มันสนุกนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาทีละคำนะครับผมเอาคำไหนดีว่าอันนี้คำที่2 the art หรือเปล่าวะ365นี่มันเป็น1ปีใช่ปะ1ปีก็คืออะไร years ถูกปะอ่ะ1กับ2นี่น่าจะเป็น1ปีเนาะ Y E A R S ใช่ปะ Y ผมใส่เองเลยนะ E ถูกปะ R S น่าจะใช่นะ365วันก็คืออันนี้ years 1ปีนะครับเฮ้ยแต่มันทำไมมันเติม s ด้วยอ่ะปีเดียวมันจะเติม s ด้วยเหรอเฮ้ยไม่ <laughs> Y E A R S หรือว่ามันเป็นพหูพจน์อยู่แล้ววะน่าจะเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> มันคิดคำอื่นไม่ได้แล้วนะครับแสดงว่าอันเนี้ยข้อ2ตรงนี้นะครับผมก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะ Y E A R S นะครับผม year อ่ะเราได้ตัว R ตรงนี้แล้วเราได้ตัว R ตรงนี้แล้วนะมีอะไรอีกวะข้อ3นี่มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งแต่ตรงนี้มันยาวนะครับบุ๊กลินเหรอ <laughs> คืออะไรข้อ4จิ้งจอกข้อ4อยู่ไหนวะข้อ4อยู่คำยาวตรงนี้นะครับโอ้โหยาวว่ะยากว่ะถ้าดูแบบนี้แม่งยากว่ะถ้าดูเฉพาะช่องสีเขียวน่าจะดูง่ายแต่ให้มันสนุกนะครับผมดูเอาทีละคำดีกว่าข้อ8หีบสมบัติ <laughs> โมร็อกโกปะเนี่ยโมร็อกโกปะวะมันใช่โมร็อกโกปะและไอหีบสมบัติอะมันเกี่ยวอะไรกับโมร็อกโกวะ magic ปะเนี่ยเมจิโก้ใช่เมจิโก้สักอย่างเดี๋ยวตรงนี้มันมีไอ้นี่เว้ยมันมีสีเทาเว้นวรรคนะครับผมแสดงว่ามันก็คือ magic นั่นแหละใช่ปะอ่ะใส่ไปเลยอันนี้ A G I มันต้องใช่ดิวะ magic แต่อันนี้ไม่รู้อะโมร็อกโกมาไงวะกูเมื่อกี้ โมร็อกโกมาไงวะอาเมจิกคำสุดท้ายเป็นตัว A เว้ยแสดงว่าในนี้น่าจะเป็นชื่อเต็มโอ้โหเห็นชื่อแล้ววะเห็นชื่อแล้ววะเนี่ย G R G R Dino G R Dino อันนี้จะเป็นเว้นวรรคนะครับสีเทานี้จะเป็นเว้นวรรคเนาะอันนี้ช่างมันคำนี้ช่างมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมแต่อันนี้เป็นเมจิกแน่นอน G R C R Leo คนอิตาลีวะเนี่ยเพราะว่าเลข5นี่คืออิตาลีใช่ป่ะนี่ไงอิตาลีนักเตะอิตาลีแน่เลยว่ะว่านะอันนี้อิตาลีนะครับอิตาลีโอเคอาจจะไม่ค่อยตรงช่องนะปึ๊บอิตาลีนะครับถูกป่ะ เพลินดีวะแบบนี้อย่าไปดูเฉลยผมบอกเลยอย่าไปดูเฉลยนะครับหรือคิดตามผมก็ได้อะไอ้ข้อ1นี่อะไรวะข้อ1นี่คืออะไรข้อ1นี่ยังไม่รู้วะเอาที่รู้ๆก่อนแล้วกันข้อ4นี่จิ้งจอกจิ้งจอกอะไรอะจิ้งจอกอยู่ในกล่องเอ้ย Fox in the box เอ้ย Fox in the box <laughs> โอ้โหเข้าใจคิด <laughs> โอ้โห Fox Fox in the box <laughs> จิ้งจอกอยู่ในกล่อง Fox in the box โอเคโอ้โหคำนี้แสดงว่าชื่อนักเตะสีเขียวแนวตั้งเนี่ยคือเลอร์แล้วนะครับอลันเชียเลอร์ปะวะอลันไม่ได้อันนี้คือเว้นวรรคนะครับอันนี้คือสีเทานี่คือเว้นวรรคอลันอลันนี่ไม่ได้มันต้อง A I เอ้ย A R A N อลันคนที่รู้แล้วอาจจะดูผมไม่สนุกนะครับไม่เป็นไรผมสนุกของผมเองตอนนี้ <laughs> อลันไม่ใช่แล้วไม่ใช่เชียเลอร์เชียเลอร์คำS H E A R E R ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเลอร์บ้างวะตำนานอะอะไรเลอร์บ้างอะแต่ถ้าเราได้คำที่1มันก็จะเฉลยนะหรือคำที่3เนี่ยมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ1กับ3เนาะ365อะไรวะ week เหรอองศาปะวะดีกรีปะเฮ้ยดีกรีปะ365ดีกรีไงใช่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 ต้องใช่ดิ365ดีกรีพอดีปะวะเนี่ย G R E E E 365ดีกรีโอเคโอเคถ้าเช่นนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องยกมาตรงนี้ครับปุ๊บไหนวะนี่เอาพิมพ์ใหม่ดีกว่า G R E E ครับโอเคดีกรีเว้ยเฮ้ยใช่ปะวะอะไรเด้อเด้อวะเนี่ย1กับ2นี่ใช่ปะวะ365ดีกรีกับ365 year day อาจจะผิดหรือเปล่านึกชื่อนักเตะไม่ออกเดี๋ยวเอาข้างบนก่อนนะข้างบนน่าจะทำให้เราเฉลยดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันสีเขียวปืดๆเลยนะครับเนาะเอาข้อ6แล้วกันข้อ6ชายหาดนะครับเอ้ยไม่เอาดีกว่าถ้าเราเอาข้อ7ปุ๊บเราน่าจะรู้ชื่อท้ายของนักเตะที่ลงท้ายด้วยตัว A ได้เลยแบบสั้นๆนักเตะที่มีแค่4พยางค์4ตัวอักษรมันจะมีใครบ้างมันมีน้อยคนมากนะครับมิล่าโยกะแต่ว่านี่น่าจะเป็นอิตาลีอ่ะโซล่าป่ะเจียนฟงโกเฮ้ยเจียนฟังโกโซล่าเฮ้ยใช่เด้แล้วข้อ7อ่ะข้อ7เอาข้อ7ก่อนนี่ลูกปั่นถ้าข้อ7เราถูกต้องข้อ7นี่บิสเคอร์เลอร์ป่ะเฮ้ยบิสเคอร์เลอร์เนี่ยปั่นเนี่ยอ๋อ บิสใช่เลย อันนี้ใช่เลย บิสเคอร์เลอร์บิสเน่เคอร์เลอร์ C U R L E R นี่บิสเคอร์เลอร์เฮ้ยผิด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 เอาใหม่ใหม่อันนี้มันต้องเป็น T แล้วก็ Z ใช่ปะ T ก่อนแล้วก็ Z นะครับ U ทำไมทำให้เป็นเรื่องยากไปทำไมครับพี่สนุกดีครับ <laughs> ถ้าผมแบบอ่านแค่โพสต์แล้วก็ดูที่คนอื่นเฉลยก็มันง่ายไงถูกปะชอบอะไรสนุก <laughs> บิสเคอร์เลอร์เพราะฉะนั้นอันนี้ชัวร์เลยโซล่าชัวร์ไม่ใช่แอลกอฮอล์ไม่ใช่เบนซินนะครับโซล่าครับจีอันฟังโกโซล่า ใส่ให้เต็มๆดูชัวร์เลยจีอันพิมพ์ยังไงวะจีอันจีอันเอ้ยพิมพ์ไงวะอ๋อถูกแล้ว F เนี่ย A N ถูกป่ะ C O จีอันฟังโกโซล่า พิมพ์ก็ไม่ตรงเพราะลำบากนิดนึงใช้ Paint เอาจีอันฟังโกโซล่าครับผมโอ้โหนี่นักเตะอิตาลีไงนักเตะอิตาลีแล้วก็ตำนานเชลซีเดี๋ยวจะมาว่าจะเป็นร่างตำนานเชลซีหรือเปล่าด้วยนะครับ ได้แล้วแสดงว่าอันนี้เป็นตัว G นะครับเป็นตัว G นะไล่ตรงนี้อีกคนนึงนะครับ G R อิตาลีคนนึงเปล่าวะเนี่ยอะไรเด้อเด้อวะอะไรเด้อเด้อวะเราข้อ 3 ก่อนได้ไหมข้อ 3 มันคือเมืองไหนวะเนี่ยอันนี้เป็นภาษาไม่ใช่ตัว O น่าจะเป็นชื่อเฉพาะนะครับบุ๊กลินโอ้ยากละถ้าเป็นชื่อเมืองแต่1นี่น่าจะเป็นดีสกีป่ะวะ2นี่เป็นเยียป่ะมันต้องใช่ดิวะมันจะเป็นอย่างอื่นไปได้เหรอนักเตะคนไหนมันอะไรเดอร์บ้างวะอะไรเลอร์อะไรเลอร์แล้วขึ้นต้นด้วยตัว G เกเลเดอร์อะไรเลอร์เลอร์อลันเชียเลอร์โทมัสมุลเลอร์ไม่ใช่โทมัสมุลเลอร์ไม่ใช่ตัวต้องตัว G ตัว G อ่ะตัว G ไอ้ Fox in the Box นี่ใช่แน่ๆต้องเป็นเออแน่ๆเยียเยียใช่ป่ะวะ <laughs> เยียใช่ปะวะดีกีใช่ปะวะแต่มันนึกไม่ออกอะเดข้อ 3 นี่ผมไม่รู้แน่ๆนะครับผมยกเว้นเอาไปหาใน Google หรือไม่ก็ไปหาใน AI น่าจะรู้แน่นอนว่าเป็นเมืองชื่ออะไรเพราะเป็นชื่อเฉพาะและเป็นน่าจะเป็นภาษานอร์เวย์เยอรมันอะไรหรือเปล่าด้วยเนี่ยเราจะรู้ได้เราก็ต้องหา 312 อ่ะ 123 ให้ถูกต้องอ่ะ 3ไม่ตัดออกนะครับ12นี่300 ดีกรี years มันน่าจะใช่ดิวะแต่นักเตะชื่อไม่นึกไม่ออกเอาคิดไปคิดมาออกนึกออกแล้วไอ้ข้อ8อ่ะอันนี้จะเป็น Magic Box แน่เลยเพราะเป็นกล่องไงครับแต่ไม่มีผลอะไรหรอก <laughs> Magic Box ใช่กล่องเวทมนต์นะครับMagic Box นะครับแต่ไม่มีผลแล้วแหละตอนนี้เจนฟังโกโซล่าคนหนึ่งละนะครับอิตาลีไอ้ข้อ3ที่ตัดออก1ดีกรี year หรือว่า365มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ year วะเพราะว่า year มันต้องไม่เติม s เด็ถูกปะมันปีเดียวไงแต่ดีกรี 365 ดีกรี มาจากไหนวะกูน่าจะผิดว่ะไอ้2ข้อเนี่ย1กับ2น่าจะผิดเราดูชื่อนักเตะก่อนแล้วกันนะครับนึกชื่อนักเตะให้ออกแล้วก็มาดูข้อ1ข้อ2เพราะข้อ1ข้อ2ไม่น่าจะใช่ไม่ใช่จะใช่เยียดีกรีอาจจะใช่งงนะตอนนี้ตัว G เจียลุจิบุฟฟอนไม่ใช่ตำนานใหม่ แล้วชื่อมันชื่อต้น4ตัวอักษรกัดกุลึดกุเลกิกะกิละกุลอเกโลไม่ใช่สิกูดไข่บ้างวะกูดวินกิละกระ G E เฮ้ยอันนี้เป็นตัว E ป่ะถ้าเป็นตัว E E R สระเอิร์ธไงสระเอิร์ธเฮ้ยเดี๋ยวตัว E T เกิร์ดมีป่ะวะนักเตะชื่อเกิร์ด เกิร์สอะไรกูเละเกเละอันนี้ต้องเลอใช่ไหมต้องเลออะไรเลอวะเกิร์ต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 อะไรเลอเกิร์ตมุลเลอร์เฮ้ยเกตมุลเลอร์เฮ้ยถ้าเกตมุลเลอร์เดี๋ยวนะเกตมุลเลอร์เกิร์ตมุลเลอร์ M ถ้าสมมุติเป็นมุลเลอร์ล่ะมุลเลอร์มันเขียนไงวะไม่ใช่โทมัสมุลเลอร์นะไอ้เกตมุลเลอร์เนี่ยแล้วแต่ว่าคนจะออกเสียงเกตมุลเลอร์เกตมุลเลอร์นะเป็นภาษาเยอรมันเกตมุลเลอร์มุลเลอร์เกตมุลเลอร์เขาพิมพ์เหมือนกับโทมัสมุลเลอร์เลยนะเหมือนกันเลยนะ M U L L E R และอันนี้มันดีกีได้ไงอะถ้างั้นอะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ละเฮ้ยมันต้องมุลเลอร์ดิถ้าอย่างนั้นมันต้องเป็นมุลเลอร์เนี่ย L L E R มุลเลอร์ใช่แต่ไอ้1กับ2เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ดีกีกับเยียสแล้วถูกปะไม่ใช่ดีกีกับเยียกูคิดได้ไงวะดีกีกับเยียเกตมุลเลอร์มันตรงตัวเลยนะเว้ยตำนานเยอรมันและดีกีกับเยียนี่ไม่น่าจะใช่แล้วถ้าอย่างนั้น <laughs> มันคืออะไรวะ365หรือว่าเป็นสถิติของนักเตะเขาวะ365สถิติอะไรอะ365แมตช์เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูสถิติของเกตมุลเลอร์นิดนึงเฮ้ยอันนี้คือสถิติของเกตมุลเลอร์นะครับนี่มี365อันนี้คือประตู365บุนเดสลีกาเดียเบโพคานะครับอันนี้คือ365ประตูที่ทำได้ในลีกบุนเดสลีกานะครับรวมทั้งหมดเนี่ย570 365 365ดีกีเยียสไม่ใช่แล้วแก้ใหม่แก้ใหม่อันนี้ไม่ใช่ละ365เมื่อกี้ประตูถูกปะเยียไม่ใช่แล้วอันนั้นมันรวมทั้งหมด G O A Goals ประตูไง G O A L S ใช่แล้ว <laughs> กว่าจะได้ Goals ก็คือประตู365ประตูอันนี้ล่ะเตเล่ L ลีกป่ะลีกป่ะเมื่อกี้บุนเดสลีกาถูกป่ะลีกได้โอ้โห L E A โอ้โหกว่าจะเจอ G ลงคลิปช้าไม่ต้องสงสัยนะครับผมคิดอยู่ <laughs> league goal 365 league goal ก็คือทำประตูได้ในลีก365ประตู แสดงว่าตรงนี้เราแก้ไขครับตรงนี้ต้องเป็นลีกครับลีกนะครับใช่เลยตรงพอดีเป๊ะเลยครับทุกคนพอมันเป็น L ปุ๊บเนี่ยพอมันเป็น L ปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็เป็นลีกนะครับใช่ปะและตรงนี้พอเป็น goal ปุ๊บเนี่ย ก็เป็นตัว L พอดีก็เป็นเกตมุลเลอร์พอดีโอ้กว่าจะคิดออกใช่ส่วนไอ้ข้อ3เมืองอะไรไม่รู้ช่างมันโอ้โหจีอันฟองโกโซล่ากับเกตมุลเลอร์นะครับ โอ้ยกว่าจะคิดออก <laughs> กี่โมงแล้ววะเนี่ย <laughs> แต่ก็เพลินดีว่ะโอเคครับผมว่าหลายคนน่าจะที่แบบติดตามข่าวตั้งแต่เช้าน่าจะรู้คำตอบแล้วนะครับผมแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับมารู้พร้อมผมก็ได้นะครับผมโอเคครับวันนี้จีอันฟองโกโซล่าพร้อมกับเกตมุลเลอร์นะครับคือเข้าเกมวันนี้เลยนะครับในแพ็ควันนี้เลยนะไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบในการ์ดสโมสรหรือการ์ดทีมชาตินะครับถ้าเป็นสโมสรจีอันฟองโกโซล่าก็เชลซี นาโปลีกายาลีถูกป่ะนะครับแต่น่าจะเชลซีมั้งนะครับอาจจะไปร่างทีมชาติก่อนก็ได้นะครับแต่เกตมุลเลอร์นี่ก็เป็นเยอรมันหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับทุกคนโหเหนื่อยเลยว่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับใครไม่รู้ติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ